สวัสดีครับทุกคน การใช้ชีวิตอยู่ในอากาศที่หนาวมากๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ไหนจะทั้งปัญหาเรื่องสุขภาพ อาหารการกิน หรือว่าปัญหาสภาวะอากาศ สุนัขของเราก็เหมือนกันครับ พวกเขาอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ไม่สู้ดีนัก หากเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อรับสภาวะหนาวเย็น บางทีแค่เปิดหน้าต่างรับลม เจ้าตูบในบ้านก็นอนหงายแกกแล้ว เป็นสัญญาณบอกว่าไม่ต้องพาฉันไปไหนทั้งนั้น ควรพยายามให้เขานั้นอยู่ในที่อุ่นๆเข้าไว้ครับ และพาออกไปเดินเล่นบ้างเมื่อคุณมั่นใจว่าสภาพอากาศภายนอกนั้นค่อนข้างจะปลอดภัยแล้ว แต่สำหรับสุนัขบางสายพันธุ์นั้น พวกมันดันเกิดขึ้นมา เพื่อที่จะโลดแล่นไปกับหิมะหรือว่าอากาศหนาวเย็นได้ครับ วันนี้เราเลยจะพาไปพบกับ เจ็ด สายพันธุ์สุนัขที่รับมือกับความหนาวเย็นหรือว่าหิมะได้ดีครับ หนึ่ง ซามอยด์ หนึ่งในสุนัขสายพันธุ์เก่าแก่จากไซบีเรีย ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นสุนัขลากเลื่อนครับ ใช้ในการต้อนกวางเรนเดียร์ และมันยังเป็นนักสำรวจอีกด้วย โดยพื้นที่ในแถบขั้วโลกเหนือบางส่วนที่ยากแก่การสำรวจ ก็ให้เจ้าซามอยนี่แหละครับ เข้าไปสำรวจแทน เพราะซามอยมีสัญชาตญาณที่ดีสามารถเอาตัวรอดได้ และสายพันธุ์ของซามอยนั้นยังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่สายพันธุ์ที่สืบสายเลือดมาจากหมาป่าจริงๆครับ สอง เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก เจ้าสุนัขขนหนาและก็ยาวจากสวิตเซอร์แลนด์ มีความเชื่อแต่ก่อนว่าพวกมันไม่ได้มีถิ่นกำเนิดที่นี่ แต่ถูกนำมาโดยทหารโรมันครับ ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีก่อน เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก แต่ก่อนถูกใช้เป็นสุนัขเลี้ยงปศุสัตว์ มีนิสัยที่เป็นมิตรกับคน เข้ากับคนได้ง่าย มีความกล้าหาญและก็มีความซื่อสัตย์ครับ สาม เกรทไพรีนีส ถูกตั้งชื่อตามเทือกเขาไพรีนีส ที่อยู่แถบตะวันตกเฉียงใต้ของยุโรป เพื่อป้องกันฝูงแกะจากสัตว์ร้ายตัวอื่น พวกมันมีขนที่หนาสองชั้น ซึ่งเป็นเกราะป้องกันหิมะและก็อากาศหนาวเย็นบริเวณเนินเขาได้ดีเยี่ยมครับ พวกมันมีนิสัยที่ค่อนข้างจะเข้ากับคนได้ยาก หมายถึงกับคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของครับ เพราะโดยชาติกำเนิดของพวกมันแล้ว มีสายเลือดของนักคุ้มกันมาแต่ไหนแต่ไร และยังเป็นสุนัขที่รักสงบ ดังนั้นหากคุณจะเลี้ยง ก็ควรพามันนั้นเข้าสังคมบ่อยๆ ตั้งแต่ยังเล็กครับ เพื่อให้เขานั้นเกิดความเคยชิน และก็เข้ากับผู้คนได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สี่ นิวฟาวด์แลนด์ สุนัขที่มีขนาดตัวใหญ่ และก็ขนที่หนามากครับ ดูแค่ลักษณะภายนอกก็เชื่อได้เลยว่า พวกมันสามารถทนอยู่ในอากาศหนาวได้เป็นอย่างดี พวกมันถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาจากเกาะนิวฟาวด์แลนด์ครับ นอกจากที่มันนั้นจะทนอากาศหนาวได้ดีแล้ว พวกมันยังว่ายน้ำเก่งมากครับ และมีพละกำลังมากถึงขนาดที่ว่า พวกมันสามารถลากเรือเล็กๆลำหนึ่งเข้าฝั่งได้เลย พวกมันจึงเป็นที่นิยมสำหรับเหล่านักเดินเรือ และเป็นสุนัขกู้ภัยตามชายฝั่งครับ ห้า Greater Swiss Mountain Dog พวกมันถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา เพื่อใช้ในฟาร์มโดยเฉพาะครับ ทั้งดูแลสวนและต้อนปศุสัตว์ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พวกมันเคยถูกคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้วครั้งหนึ่งในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า พอการเข้ามาแทนที่ของเครื่องจักรทำให้ความต้องการสุนัขในฟาร์มแทบจะน้อยลงมากๆเลยครับ แต่แล้วก็กลับมาพบกับเจ้าสุนัขสายพันธุ์นี้อีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ครับ และจึงเริ่มฟื้นฟูสายพันธุ์ตั้งแต่นั้นมาครับ หก ไซบีเรียน ฮัสกี้ ไซบีเรียน ฮัสกี้ มีถิ่นกำเนิดจากสถานที่แบบนี้แหละครับ จึงไม่แปลกที่มันนั้นจะสามารถทนอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวจัดหิมะตกได้ พวกมันเป็นสุนัขลากเลื่อนชั้นยอดครับ ซึ่งถูกใช้มาตั้งแต่อดีตเลย มีสายเลือดที่เก่าแก่ และยังมีสัญชาตญาณนักล่าที่ดีอีกด้วย แต่ในปัจจุบันนั้นน่าจะถูกเลี้ยงเพราะความน่ารักความทะเล้นตึงตังของมัน เจ็ด เซนต์เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดถูกใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากหิมะถล่ม เนื่องด้วยมันนั้นมีจมูกที่ดีมาก ซึ่งสามารถทำให้ค้นพบตำแหน่งผู้คนได้เป็นอย่างดี โดยผู้คนนั้นมักจะติดถังเหล้าองุ่นเล็กๆ และผ้าติดไว้บนตัวมัน ขณะที่มันนั้นออกหาผู้ประสบภัย เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น และพวกมันนั้นยังถูกเรียกขานในชื่อต่างๆว่า Elf Mastiff Saint Dog และก็ Prairie Dog อีกด้วยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับเจ็ดสายพันธุ์ สุนัขที่สามารถรับมือกับสภาพอากาศหนาวเย็นหรือว่าหิมะได้ดีครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Leave it. Free. Free. You can eat it. Come on. Here you go. You good boy. You good boy. Here you go.
Thor, look at me. Can I get a oh?
Go to your bed. You don't get to bite me. That's not nice. Go, go to your bed. Trying to eat my goddamn ramen. Go to your bed. That's bark it in there. Bark it in your bed. Excuse you. Thank you. Good boy.
What did you do? All I did was take G to the bus stop. Mance! Why did you do that? You cannot just walk away from the situation. Oh my God. You! No, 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 no.
I'm sorry. Come here.
Go. No, go. <laughs> Go to the door.
Come on.
<laughs>
Oh, baby.
Take him out.
Come on, Henry. Get used to them, I promise.
Oh my god.
Whoa.
<laughs> He's a good boy, boss.
<laughs>